เอาถอดหน้ากากถอดหน้ากากแต่โคจิบอกถอดหน้ากาก ถอดหน้ากากออกเอาหน้ากากออก ดึง
สายมันไม่
หน้ากากออกดึงดิดึงแล้วก็ถอดหน้าดึงออก ดึงออกมา เป็นนิว
อันนี้ต่อตรงเลยอะ
เป็นนิวอ๋อนิวตะวันอ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายออก เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแจ๋เอาเจ้า ทางตรงทางตรงโอ้ แจ๋วอ่ะ ล้ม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  ไม่ดิไม่ล้มไม่ลง ล้มไม่ล้ม ฟันตามสวยสวย
เวลาเขาบอกให้ล้มอ่ะล้มเสร็จปุ๊บก็
ของใครเนี่ย
นี่เข็ม
ตะวัน
ของใคร
หรือว่านี่เลย
ตะวันเตรียมเจอกับไรเดอร์นะเนี่ย
ของใคร
ตะวันกับไรเดอร์น่ารักเหมือนกันเลยนะ
แน่จริงทำดิ
อันนี้ รถที่จะใช้ปีเท่าไหร่นะโค จิครับปีเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลย ดูก็ดูใหม่นะนี่
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เปลือกใหม่
เปลือกรุ่นใหม่ เปลือกใหม่อันนั้นรถของ รถที่เหลือครับเหลือ รถที่เหลือที่ว่า เนี่ยรถที่เหลือที่ยังขาดคนขับ
ได้ไหม
6 คัน
เบรกได้ไหม
ขาดแค่นี้ ขาดแค่นี้แหละ แค่นี้ ที่แน่ๆคือแค่นี้ขาด จริงไหมครับ สวัสดีเติ้ล
พี่ต้น โอ้เท่มาเลย ต้องเท่มาเลยอ่ะ เท่มาเลย